ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวไฮ่เที่ยวนาครับพี่น้องนะครับ มีพี่น้องหลายๆ คนนะครับ สอบถามมาเรื่องต้นทุนการผลิตข้าวนาปีเนาะ ข้าวเหนียว กข 6 ครับพี่น้องมานะครับ มันต้องใช้เงินลงทุนหลายปานใดพี่น้อง ต้นทุนการผลิตนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมาชวนพี่ชวนน้องเฮาคำนวณต้นทุนการผลิตข้าวเหนียว กข 6 นาปีนะครับพี่น้องนะครับ เอาแบบหลักๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาหลักๆ เดี๋ยวสิเริ่มคำนวณเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นจากนะครับ จุดแรกนะพี่น้องเนาะ พื้นที่นาแปลงที่เห็นอยู่เนี่ยคือพื้นที่ 10 ไร่ครับพี่น้อง พื้นที่นา 10 ไร่เนาะ อันดับแรกก็คือสูบน้ำเข้านานะพี่น้องเนาะ สูบน้ำเข้านานะครับ สูบน้ำเข้านานะครับ 1,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ สูบน้ำเข้านา 1,000 บาทครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทพี่น้อง บ่เห็นนะพี่น้องนะ สูบน้ำเข้านา 1,000 บาทครับพี่น้องนะครับ ครับ บวกด้วยขั้นตอนที่ 2 ก็คือนะครับ เอารถปั่นนะพี่น้องเนาะนะครับ เอารถมาปั่นนาพี่น้อง เพิ่นคิด มันสิมีการปั่นสองรอบพี่น้องนะครับ รอบแรกก็คือปั่นแบบนะครับ ให้หญ้ามันลงจมน้ำซื่อๆ ครับพี่น้อง รอบแรก แล้วก็สูบน้ำแช่ไว้อีกสักนะครับ 3 วัน 7 วันนะพี่น้องเด้อ เฮากลับมาปั่นรอบที่ 2 ครับพี่น้อง ค่ารถปั่นนี่เพิ่นคิดนะครับ ไร่ละ 800 บาทพี่น้อง 10 ไร่ก็นะครับ 8,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ บวกไปครับพี่น้องนะครับ บวกอีก 8,000 บาทครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่น้อง ตอนนี้ 9,000 แล้วพี่น้องนะครับ เสร็จแล้วพี่น้องที่นี่นะครับ เฮาเนี่ยใส่พันธุ์ข้าวปลูกได้พี่น้องนะครับ ใช้พันธุ์ข้าวนะพี่น้องนะ ต้องซื้อข้าวถุงอ่ะพี่น้องนะครับ ไปซื้อข้าวถุงมานะครับ ก็มีแหล่งผลิตจากที่ผมใส่ปีแล้วก็คือศูนย์นะครับ วิจัยข้าวขอนแก่นพี่น้อง ถุงละ 600 บาทพี่น้อง ผมใส่ไปห้าถุงพี่น้องนะครับ ใช้พันธุ์ข้าวถุงจากศูนย์ข้าวขอนแก่นพี่น้อง ถุงละ 600 บาท ห้าถุงก็เป็นเงิน 3,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว บวกเข้าไปนะครับ นะครับ 12,000 แล้วพี่น้องนะครับ 12,000 แล้ว นี่คือค่าพันธุ์ข้าวพี่น้อง สามที่เนี่ยพี่น้องนะครับ ไล่ไปทีละน้อยนะพี่น้องเนาะนะครับ ขั้นต่อไปก็คือนะครับ จ้างคนหว่านพี่น้อง คนหว่านนี่เพิ่นเอาไร่ละ 100 บาทพี่น้อง ก็คือ 10 ไร่ก็เป็น 1,000 บาทนะพี่น้องเนาะ บวกอีก 1,000 บาทครับ เนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับพี่น้อง 13,000 บาทแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 13,000 บาทนี่คือขั้นตอนการจ้างคนมาหว่านข้าวนะพี่น้อง ขั้นตอนการหว่านข้าวก็คือ เอาข้าวถุงเฮาที่เฮาซื้อมาห้าถุงนะพี่น้อง ไปแช่น้ำไว้ 1 คืน เอามาไว้เทิงโคกนะพี่น้อง เอาไว้ในฮ่มนี่แหละพี่น้องนะครับ อีก 2 คืนนะพี่น้องนะครับ จั่งค่อยหว่านนะครับ นั่นนะพี่น้อง ตอนนี้คือถึงขั้นตอนการหว่านแล้วพี่น้องนะครับ หว่านนะครับพี่น้อง หว่านเสร็จที่ไหนต่อพี่น้องที่ไหน หว่านเสร็จก็ไปซื้อยาคุมข้าวนะพี่น้องเนาะ ไปซื้อยามาฉีดคุมวัชพืชนะพี่น้องนะครับ เขาเรียกว่าฉีดคุมเลนพี่น้องนะครับ ขวดละ 300 กว่าบาทนะครับพี่น้อง 350 บาท ก็ตีไปเรานา ยาคุมวัชพืช ยาฉีดคุมเลนนะพี่น้องนะครับ ยาฉีดคุมเลนนะครับ ขวดหนึ่งมันฉีดคุมได้ 3 ถึง 4 ไร่พี่น้อง เฮาใช้สามขวดได้พี่น้องเด้อ สามขวดก็ตีไป 1,000 บาทนะพี่เนาะ ตัวเลขกลมๆ พี่น้องนะครับ กลมๆ บวกอีก 1,000 บาทครับ ครับ พอได้ยามาแล้วพี่น้อง ต้องจ้างคนฉีดได้พี่น้องใช่ไหม จ้างคนฉีดตกไร่ละ 100 บาทนะพี่น้องเนาะ อ้าว บวกไปอีกนะครับ 1,000 บาทพี่น้องนะครับ ได้ยามาแล้วสามขวดพี่น้อง 1,000 บาทก็มาจ้างคนฉีดอีกนะครับ ฉีดยาไร่ละ 1,000 บาท เอ้ย ไร่ละ 100 บาทพี่น้อง 10 ไร่ก็ 1,000 บาท บวกอีก 1,000 บาทครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ ถึงขั้นตอนฉีดยาคุมเลนพี่น้อง เขาเอิ้นว่าฉีดยาคุมเลนตอนเนี้ยพี่น้องนะครับ ขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือขั้นตอนการหว่านข้าวนะพี่น้อง แล้วก็ฉีดยาคุมเลนนะครับพี่น้องนะครับ ฉีดยาคุมเลนก็คือตอนเนี้ยมาฮอดจุดเนี่ยพี่น้อง เนี่ยมาฮอดจุดที่หว่านข้าวเนี่ยสำคัญมากพี่น้องนะครับ หว่านข้าวสำคัญมาก หว่านข้าวแล้วก็ฉีดยาคุมเลน ฉีดยาคุมหญ้าพี่น้อง เนี่ยนี่ ตอนนี้เฮาต้องใช้เงิน 15,000 บาทแล้วพี่น้องตอนนั้นนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นแล้วก็นะครับ อีกสัก 1 อาทิตย์พี่น้องนะครับ 1 อาทิตย์นี้เฮาสิสูบน้ำฮาดให้พี่น้องนะครับ สูบน้ำฮาดก็คือ สูบน้ำข้าวแปลงนา บ่ต้องขังเด้พี่น้อง สูบพอให้น้ำมันเข้าไปอยู่ในไฮ่ในนา ให้ข้าวมันงอกขึ้นดีนะพี่น้องนะครับ ขั้นตอนที่ 1 แล้ว หลังจากนั้นนะพี่น้องก็ 15 มื้อพี่น้อง 2 อาทิตย์พี่น้อง ก็ฉีด สูบน้ำพี่น้อง สูบน้ำข้าวแปลงนาขังเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดเฮาบ่ได้สูบน้ำขังไว้ช่วงนี้ คือว่าโอกาสที่มันจะเกิดหญ้านะพี่น้องนะ พี่น้องก็คือ พี่น้องต้องเนี่ยพี่น้องสูตรไผสูตรมันพี่น้องนะ สูตรผมเมื่อคืนเนี่ยพี่น้องนะครับ หลังจากประมาณ 1 อาทิตย์สูบน้ำฮาดครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 คือสูบน้ำขังเลยพี่น้อง 2 อาทิตย์นะพี่น้องนะครับ 2 อาทิตย์สูบน้ำขังเลยพี่น้องนะครับ นะครับ สูบน้ำขังนะครับ แล้วก็ช่วงข้าว 2 เดือนนะพี่น้องเนาะนะครับ ช่วงข้าว 2 เดือนนะครับ บางคนก็สิหว่านปุ๋ยช่วง 1 เดือน แต่ว่าผมนี่ใช้สูตรนะครับ 2 เดือนนะพี่น้องเนาะ 60 วันนะพี่น้อง 60 มื้อจั่งค่อยสิใส่ปุ๋ยพี่น้องนะครับ ให้ลำต้นมันแข็งแรงจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องนะครับ นะครับ ช่วง 30 ถึง 60 วันนะพี่น้องนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยพี่น้อง บางคนก็ใส่ช่วง 30 วันนะครับ นะครับ บางคนก็ใส่ช่วง 60 วันนะพี่น้องนะ นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยพี่น้อง ใส่ปุ๋ยครั้งที่ 1 ผมใส่สูตร 16-8-8 นะพี่น้องนะ นะครับ นา 10 ไร่นี่เฮาใส่ 3 สอบพี่น้อง ตีค่าเฉลี่ยไปกระสอบละ 1,000 นะพี่น้องนะ นะครับ กระสอบละ 1,000 บาทก็คือ 3,000 บาทครับพี่น้อง บวกไปอีกค่าปุ๋ยนะพี่น้องนะ 3 ถุงนะครับ 3,000 บาทครับพี่น้อง 18,000 แล้วพี่น้องนะครับ 18,000 แล้ว ทีนี้ก็ค่าคนหว่านพี่น้อง ค่าคนหว่านเขาก็สิคิดนะครับ กระสอบละ 100 บาทพี่น้องนะครับ กระสอบละ 100 บาทพี่น้อง ก็บวกไปอีก 300 บาทนะพี่น้องนะ นะครับ นะครับ 300 บาทพี่น้องนะครับ แล้วก็ค่าสูบน้ำใส่แปลงนาพี่น้อง ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะพี่น้องนะครับ เฮาคิดค่าเฉลี่ยไปเลยนะพี่น้องเนาะ คิดค่าเฉลี่ยไปก็คือ 1,000 บาทนะพี่น้องเนาะ เอาคิดค่าเฉลี่ยพี่น้องเนาะ 1,000 บาทพี่น้องนะครับ สูบนะครับ ค่าน้ำมันสูบเข้าแปลงนานะครับพี่น้อง ค่าน้ำมันอีก 1,000 บาทครับ เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ จากนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย เฮากะพุ้นละพี่น้องเอ้ย เฮาจะไปใส่ปุ๋ยอีกทีหนึ่งพี่น้องนะครับ ช่วงนะครับ ช่วงก่อนข้าวนะครับ ตั้งท้องออกรวงเลยพี่น้อง ก่อนช่วงข้าวตั้งท้องออกรวงนะครับ อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ก็จะเป็นใส่ปุ๋ยสูตรนี่แหละพี่น้องที่เฮาเคยใส่นะ 16-88 พี่น้องนะครับ 16-88 นะครับ อีก 3 สอบก็คือ 3,000 บาทนะพี่น้องเนาะ ตีไปง่ายๆ ก็คือกระสอบละ 1,000 บาทนะ เป็น 3,000 บาท แล้วก็ค่าคนหว่านอีกนะครับ กระสอบละ 100 ก็ 300 บาท เป็น 3,300 บาทนะพี่น้องเนาะ บวกไปอีก 3,300 บาทครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ ขั้นตอนใส่ปุ๋ยรับรวงนะพี่น้องนะ ขั้นตอนใส่ปุ๋ยรับรวงครับพี่น้องนะ ตอนนี้เป็นค่าใช้จ่าย 22,600 บาทครับพี่น้องนะครับ 22,600 บาท หลังจากใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วนี่นะครับ พี่น้องนะครับ อีกสัก 30 วันนะพี่น้องนะ อีกสัก 30 วันข้าวก็จะออกรวงพี่น้องนะครับ พอข้าวออกรวงเสร็จครับพี่น้อง ก็อีกสักประมาณ 1 เดือนนะพี่น้องนะครับ ข้าวก็จะแก่พี่น้อง ข้าวมันก็จะแก่พร้อมเก็บเกี่ยวพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ขั้นตอนเกี่ยวพี่น้องนะครับ ขั้นตอนการเกี่ยวครับพี่น้องนะครับ ขั้นตอนการเกี่ยวนะครับ นา 10 ไร่นะพี่น้องเนาะ รถเกี่ยวเขาคิดไร่ละนะครับ 800 บาทก็เป็น 8,000 บาทครับพี่น้อง ฉะนั้นบวกไปอีกค่าเกี่ยวนะพี่น้องเนาะ 8,000 บาทครับพี่น้องครับ เนี่ยพี่น้อง ต้นทุนกลมๆ เลยพี่น้องเนี่ย ตอนนี้พี่น้องอยู่ที่ 30,600 บาทครับพี่น้องนะครับ ต้นทุนการผลิตข้าวตั้งแต่เริ่มต้นสูบน้ำใส่ไฮ่ใส่นานะครับ เอารถมาปั่น นาครับพี่น้องนะครับ เอาคนมาหว่านซื้อพันธุ์ข้าวครับพี่น้องนะครับ ใส่ปุ๋ยครั้งที่ 1 สูบน้ำครับพี่น้อง มาจนใส่ปุ๋ยครั้งที่ 2 นะครับพี่น้องนะครับ ครั้งที่ 2 นะครับ นะครับ แล้วก็มาตอนสุดท้ายก็คือค่าเกี่ยวนะพี่น้องเนาะ ค่าเกี่ยวไร่ละ 800 บาท เป็นทั้งหมดนา 10 ไร่ก็ 8,000 บาทครับพี่น้อง เนี่ยเป็นต้นทุนกลมๆนะพี่น้องเด้อ 30,600 บาทนะครับ ส่วนรถขนข้าวบ้าน ไปถึงเกี่ยวข้าวเสร็จปั๊บ รถเกี่ยวเพิ่นก็สิเอารถขนข้าวไปให้เฮานะครับพี่น้อง เพิ่นก็จะเอา คันเป็นอุ้มใหญ่นะพี่น้อง เขาจะเอาข้าวสามถังสีครับพี่น้องนะครับ สามถังสี ถ้าเป็นอุ้มใหญ่ก็จะเอาหกถังสีนะครับพี่น้อง เป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เนี่ยพี่น้องเอากลมๆนี่นะ เอากลมๆเลยนะครับ ว่าต้นทุนการผลิตข้าวเฮา ผมจะตัด 600 พี่น้องเด้อ เอาต้นทุนการผลิตเฮาอยู่แค่ 30,000 บาทพี่น้อง นา 10 ไร่พี่น้อง แล้วมาเบิ่งว่าที่เนี่ย เฮาเนี่ยเกี่ยวข้าวแล้วเฮาจะได้ข้าวหลายปานใด แล้วก็ไปขายเป็นเงินเท่าใดเด้อพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องจำตัวเลขไว้ได้บ้างเด้อ สรุปแล้วก็คือ ต้นทุนการผลิตข้าวเฮานะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง เป็นเงินทั้งหมด 30,600 บาท แต่ผมจะตัดตัวเลขออก เอากลมๆ เอาแค่ 30,000 นะพี่น้องเด้อ 30,000 ครับพี่น้องนะครับ ครับ 30,000 บาทพี่น้องนะครับ นะครับ เราจะคิดคำนวณจากปริมาณข้าวนะพี่น้องเนาะ ปริมาณข้าวเฮาสิได้นะพี่น้องนะครับ ปริมาณข้าวเฮาสิได้ เอาแบบค่าเฉลี่ยดีๆเลยพี่น้อง ดีๆมาตรฐานก็คือไร่ละ ข้าวแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแห้งไร่ละนะครับ 600 กิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้องนะครับ นะครับ นาแปลงนี้ 10 ไร่ครับพี่น้อง ก็จะได้ข้าว 6,000 กิโลกรัมนะพี่น้องเนาะ 6,000 กิโลกรัมหรือ 6 ตันพี่น้องเฮา ตอนนี้ข้าวราคานะครับ 11 บาทนะพี่น้องเด้อ คำนวณดิพี่น้องว่าจะได้เงินหลายปานใดพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ เราจะได้เงินจากการขายข้าว 6,600 บาทครับพี่น้องนะครับ 6,600 เอ้ย โทษนะพี่ โทษนะพี่น้องนะครับ เฮาน่ะจะได้ข้าวทั้งหมด 6 ตันครับพี่น้องนะครับ 6 ตันหรือ 6,000 กิโลนะครับ ตอนนี้ราคาข้าว ข้าวแห้งนะพี่น้อง ข้าวที่เฮาไปตากแล้วนะครับพี่น้อง เขาจะซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท เขาจะได้เงินทั้งหมด 66,000 บาทครับพี่น้อง แล้วก็ลบนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาจะลบต้นทุนเฮานะพี่น้องเนาะ 30,600 บาทได้พี่น้องเด้อนะครับ ลองลบดูครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนะครับ ลบหักต้นทุนแล้วนะพี่น้อง ที่นี่เฮาสิได้เงินเหลือจากการลงทุนเฮ็ดนานะพี่น้อง สิเหลือเงิน 35,400 บาทครับพี่น้อง อันนี้คือนาเจ้าของเองเด้อพี่น้อง นี่คือนาเจ้าของเอง บ่รวมว่าถ้าเกิดเฮาไปเช่านาผู้อื่นเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้องคิดเบิ่งเอาว่ามันสิเหลือหลายปานใดพี่น้อง อันนี้เจ้าของนาเฮ็ดเองพี่น้องเนี่ยนะครับ บ่ได้เสียค่าเช่าพี่น้อง ลงทุนเอง แต่ว่าจ้างส่วนมากจ้างพี่น้องนะครับ ส่วนมากจ้าง เฮาก็มาเบิ่งแหน่นะครับ หลักๆก็คือเฮาก็มาสูบน้ำเนี่ยพี่น้อง ขั้นตอนที่เหลือก็สิจ้างเพิ่นนะพี่น้อง จ้างแต่รถปั่นนา หว่านข้าวนะครับ ฉีดยา หว่านปุ๋ย ฮอดรถเกี่ยวพี่น้อง หน้าที่หลักของเจ้าของนาก็คือ หนึ่งก็คือมาสูบน้ำใส่นาครับพี่น้องนะครับ สูบน้ำใส่นาครับพี่น้อง แล้วก็ตัดหญ้าแค่นี้แหละพี่น้อง หลักๆนะครับ หลักๆเด้อพี่น้องเด้อ มาอธิบายให้พี่ให้น้องฟังนะ เห็นบ่พี่น้อง ต้นทุนการผลิตข้าวนะพี่น้อง นา 10 ไร่นะฮะ รวมทั้งเบิดที่เฮาลองคำนวณเบิ่งเนี่ย 30,600 บาทครับพี่น้องนะครับ เฮาสิขายข้าวได้ 66,000 บาทพี่น้อง หักลบกลบหนี้แล้วเจ้านะครับ คนเฮ็ดนี่สิเหลือ 35,400 บาทสำหรับ 4 เดือนเด้อพี่น้อง นี่บ่ได้รวมค่าแรงนะ ว่าค่าแรงเฮานี่บ่คิดพี่น้องเนี่ยพี่น้อง ค่าแรงบ่คิดพี่น้องเนี่ยพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องลองคิดพิจารณาเบิ่งว่านะครับพี่น้อง ถ้าเฮาสิเฮ็ดนาเนี่ยนะครับ นา 10 ไร่เนี่ยนะครับ มันมีต้นทุนค่าใช้จ่ายอิหยังแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ต้นทุนค่าใช้จ่ายอิหยังแหน่นะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ว่างก็เลยชวนพี่น้องมาลองคำนวณต้นทุนค่าใช้จ่าย คิดคำนวณให้พี่น้องเบิ่งว่านะครับ เฮ็ดนาน่ะมีต้นทุนอิหยังแหน่ ค่าใช้จ่ายอิหยังแหน่พี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามีคลิปหยังดีๆนะครับ ก็สิลองเฮ็ดนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งคิดพิจารณาร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ